skill ที่แต่งงานนะครับหายไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแหวนแต่งงานนะครับก็ไม่มีแล้วนะฮะนี่ก็คือการหย่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NCC วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการหย่าจากคู่แต่งงานของเรานะฮะก็เนื่องด้วยว่าตอนนี้เนี่ยทาง Server Classic อัปเดต Episode แปดจุดศูนย์ นั่นก็คือ map นิเพมเข้ามาแล้วนะฮะก็ เอ็น พี ซี หย่าจะอยู่ที่ map นั้นนะครับ เพื่อนๆบางท่านอาจจะถามว่าอ้าวแล้วหย่ากันทำไมนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายง่ายๆอย่างนี้นะครับ คือตอนแรกเนี่ยผมใช้ Priest ตัวนี้ใช่ไหมฮะแต่งงานกับตัว Hunter ตัวนี้แล้วทีนี้เนี่ยพอผมเล่น Hunter ไปเรื่อยๆผมเบื่อแล้วนะครับผมอยากจะปั้นอาชีพ Crusader ขึ้นมาใหม่ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราปั้นอาชีพครูใช่ไหมฮะเราก็จะต้องปั้น Priest มาโยน เอส พี ให้ครู ก็ต้องปั้นสองตัวใช่ไหมฮะแต่พอมีไอตัวหย่ากันแล้วเนี่ยนะฮะก็ไม่ต้องปั้นตัว Priest ใหม่นะครับพูดง่ายผมปั้นครูเสร็จปุ๊บก็ใช้ Priest ตัวนี้นะฮะในการโยน เอส พี ใช้ตัวเดิมได้เลยนะครับอันดับแรกเนี่ยเราต้องไปหย่ากันก่อนนะฮะหย่ากับไอ้เจ้าตัวฮันนะฮะ ก็ให้เพื่อนๆไปที่ map นิฟเฮมนะฮะ วิธีไปนะครับผมก็ไปที่อัมบาราก่อนนะครับพอถึงแล้วก็ให้เพื่อนๆเดินขึ้นไปบนสุดเพื่อเข้าวาร์ปนะครับเดี๋ยวผมวิ่งไปนะฮะ อ่ะก็เดินขึ้นไปบนสุดเพื่อทำการเข้าวาร์ปนะครับ เข้าไปเลยแล้วก็ให้เพื่อนๆเดินนะครับผมเดินไปฝั่งขวาเรื่อยๆนะฮะเดินตามก็ได้ครับผมเดินไปตรงที่รากมันใหญ่ๆนะฮะมันก็จะมีทางหลอกนะครับรากเล็กๆก็คือหลอกนั่นแหละนะครับเราจะเดินไปเจอทางตันนะฮะ ก็ให้เดินไปที่รากที่อันใหญ่นะครับผมจริงๆมันก็จะมีวิธีไป map นิฟเฮมอีกวิธีหนึ่งนะฮะก็คือการกระโดดหน้าผานะครับผมจาก map อัมบารานั่นแหละแต่วิธีนั้นเนี่ยนะฮะบางทีเราโดดไปมันก็สุ่มตายด้วยนะครับเราเดินแบบตรงนี้เนี่ยชัวร์ๆนะครับ เดินแบบนี้ดีกว่านะครับผมอ่ะตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาฟาร์มไอ้เจ้าตัวต้นไม้นะครับล่าใบ ไว้ใบบูกันนะครับผมก็เดินไปเรื่อยๆฮะอ่ะเจอวาร์ปแล้วก็เข้าเลยนะครับพอเรามาทางนี้นะครับผมก็ให้เพื่อนๆวิ่งขึ้นไปขวาบนสุดนะครับโอ้โหคนมาฟาร์มกันเพียบเลยนะฮะวิ่งขึ้นไปขวาบนสุดนะครับเข้าวาร์ปไปเลยฮะ โอ้โหแบบนี้คนก็เยอะนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆไปวาร์ปจุดแดง ตรงขวาสุดนะครับผมวิ่งไปเลยฮะแล้วก็เข้าวาร์ปไปเลยนะฮะเพื่อที่เราจะไปในเมืองนิฟเฮมนะครับผมพอถึงเมืองนิฟเฮมแล้วนะฮะไอตัวทางเข้าจะอยู่ตรงอ่ากลางๆหน่อยนะครับก็เดินไปก็ได้ฮะหรือจะวิ่งเอาก็ได้นะครับแต่เดินมาก็ถึงแล้วนะครับใกล้ๆตัวทางเข้าเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า เอามาตัวเดียวก็ได้นะครับ เพื่อนๆบางท่านอาจจะแบบเอาคู่แต่งงานมาด้วยไม่ต้องนะครับ มาแค่ตัวเดียวนะฮะ อ่า เอาพีทมา แล้วก็เดินขึ้นมาตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเตรียมเงิน สองจุดห้า เอ็ม นะครับ ก็คือ สองล้านห้า นั่นแหละนะครับ คุยกับไอ้เจ้าตัว เอ็น พี ซี Devil Dushi นะครับผม กด Enter ไป แน่นอนข้าอยากมีชีวิตใหม่นะฮะ กดปุ๊บนะครับ ใช้เงิน อ่า สองจุดห้า นะครับ ถ้าว่าข้าลองคิดดูใหม่นะฮะ มากกว่านี้ข้ายอมจ่ายนะครับ อ่า กดไปข้อสองนะครับ อ่ะ คราวนี้นะฮะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ เงินโดนดูดไปแล้วนะฮะ สองจุดห้า เอ็ม นะครับ skill ที่แต่งงานนะครับ หายไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แหวนแต่งงานนะครับ ก็ไม่มีแล้วนะฮะ นี่ก็คือการหย่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วเพื่อนๆบางท่านอาจจะถามว่า แล้วตัวที่เราเอาไปหย่าล่ะ อย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ผมแต่งงานกับไอ้เจ้าตัว Hunter ใช่ไหมฮะ แล้วแหวนในตัว Hunter เนี่ยมันจะหายไปด้วยไหมที่เราแต่งงานกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมสลับหน้าจอไปให้ดูนะฮะ ปึ๊บ อ่ะ มาถึงในตัว Hunter นะครับ ในตัว Hunter เนี่ย skill ก็จะหายไปพร้อมกันกับพีทนะครับผม แหวนก็จะหายไปด้วยนะฮะ อ่า นี่นะครับ ไม่มีแล้วนะครับผม เพื่อนๆบางท่านอาจจะถามว่าแล้วถ้าเกิดเราแต่งงานกันใหม่เนี่ยนะครับ ใช้ของเหมือนเดิมไหม ตัวผู้หญิงไม่ต้องจ่ายตังค์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เมื่อสักครู่ผมได้ไปลองมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต้องใช้ตังค์เหมือนเดิมเลยครับผม ผู้ชายใช้เงิน หนึ่งจุดสาม เอ็ม นะครับ แหวน Diamond Ring นะฮะ แล้วก็ชุดทักซิโดนะครับ ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยก็ใช้เงิน หนึ่งจุดสอง เอ็ม นะครับ แหวน Diamond Ring กับไอตัวชุด Wedding Dress นะครับ ใช้เหมือนกันเลยครับผม ใช้เหมือนตอนที่เราแต่งงานครั้งแรกเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผม ก่อนจะจากกันไปนะฮะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์กับช่อง เอ็น ซี ซี ของเราด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ